สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะกับรายการเลขเด็ดประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมีดัตมีค่ะวันนี้เป็นวันพุธที่ 26 มกราคม 2565 สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะต้องบอกเลยค่ะว่า 3 วันนี้คุณยังมีโชคในเรื่องของการงานและในเรื่องของความรักนะคะในเรื่องของความรักเนี่ยจะมีความเข้าอกเข้าใจกันอย่างดีเลยสิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือความใจร้อนใจเร็วค่ะกับในเรื่องของการใช้จ่ายนะคะหรือการจับจ่ายซื้อข้าวของมีโอกาสที่คุณจะได้ของแพงเกินจริงส่วนคนที่เกิดวันอังคารวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์3วันนี้นะคะการเงินยังสะพัดคล่องมือค่ะแล้วจะเป็นวันที่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงด้วยสิ่งที่ต้องระมัดระวังของคุณนะก็คือในเรื่องของการลงทุนกับสิ่งที่เราไม่มีความถนัด ตรงนี้นะคะจะทำให้เสียเงินไปเปล่าๆสีมงคลวันนี้จะเป็นสีเขียวสีฟ้าแล้วก็สีขาวค่ะที่จะเป็นสีเสริมดวงให้กับคุณแล้วก็เครื่องประดับที่จะนำโชคให้กับเรานะคะจะเป็นเครื่องประดับที่เป็นสีทองหรือเป็นทองคำก็ได้ค่ะสำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรอบสัปดาห์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดหลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้วก็พระแม่ธรณีที่ทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะขอพรนะคะในเรื่องต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินสุขภาพก็ดีนะคะหรือแม้กระทั่งในเรื่องของโชคลาภและท่านที่เกิดในเดือนมกราคมนี้นะคะหรือเกิดในวันนี้แล้วเราต้องการทำบุญวันเกิดนะคะก็ขอให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการสร้างสถานปฏิบัติธรรมนะคะตรงนี้จะได้อานิสงส์ให้เราเนี่ยมีความมั่นคงในเรื่องของฐานะแล้วก็การเงินเลยทีเดียวล่ะแล้วอาหารค่ะที่จะใส่บาตรก็ดีถวายสังฆทานก็ดีนะคะหรือทำบุญเลี้ยงพระก็ดีเนี่ย ขอให้มีกุ้งอยู่ในอาหารนั้นนะคะจะเป็นทอดมันกุ้งเป็นผัดผักรวมมิตรมีกุ้งอยู่ในนั้นก็ได้ค่ะอันนี้อาจารย์รักษณ์จะทำให้เป็นเคล็ดนะคะว่าเราเนี่ยจะได้มีการสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะสร้างฐานะนะคะหรือแม้กระทั่งในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยจะมีการกระโดดอย่างรวดเร็วนะคะมาถึงการวางตัวเลขกันสักนิดค่ะว่าเมื่อวานเป็นอย่างไรบ้างนะคะตัวเลขเข้ามานะคะในรอบ 19.30 น.เลขที่ออกคือ 552 แล้วก็ 56 รอบนี้ตัวเน้นค่ะที่เน้นไว้เลข 6 เข้ามาในหลักหน่วยล่างนะคะแล้วก็ในชุดวินเนี่ยเข้ามาทั้ง2ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างเลยทีเดียวชุดวินนะคะมีทั้งเลข 5 แล้วก็เลข 2 แล้วก็เลข 6 นะคะ มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันพุธที่ 26 มกราคม 2565 ค่ะในช่วงเวลา 17.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 8 เลข 4 เลข 1 เลข 2 เลข 5 เลข 7 เน้นไว้ที่เลข 8 กับเลข 4 สำหรับชุดจับคู่ค่ะ 80 83 86 89 04 34 64 แล้วก็ 94ส่วนในช่วงเวลา 18.30 น.นะคะชุดวินเลขที่วางไว้ให้นะจะเป็นเลข 0 เลข 8 เลข 1 เลข 6 เลข 9 เลข 4 ในไปที่เลข 0 กับเลข 8 สำหรับชุดจับคู่ 02 03 05 07 28 38 58 แล้วก็ 78 ส่วนในช่วงเวลา 19.30 น.ค่ะ ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 9 เลข 2 เลข 1 เลข 7 เลข 0 เลข 3 เน้นไปที่เลข 9 กับเลข 2 สำหรับชุดจับคู่นะ 94 95 96 98 42 52 62 แล้วก็ 82 อันนี้เป็นทั้ง 3 ช่วงเวลาเลยนะคะ ของวันพุธที่ 26 มกราคม 2565 อาจารย์รักษ์จะบอกเสมอๆนะคะว่าให้ทุกท่านหมั่นทำบุญ ให้ทุกท่านหมั่นให้ทานกับคนที่เขาได้โอกาสกว่าเรานะคะ เพราะอันเนี้ยจะเป็นอานิสงส์นะคะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมีการเงินอย่างคล่องตัว มีโชคลาภอย่างต่อเนื่องข้อสำคัญเนี่ยเวลาเราติดขัดหรือมีอุปสรรคอะไรปัญหาในชีวิตเนี่ยก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเราได้อย่างทันท่วงทีพรุ่งนี้ค่ะเรามาพบกันใหม่กับรายการเลขเด็ดประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมีดัตบีนะคะ วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง และโชคดีเฮงๆปังๆกันทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ